หลังจากดูการตกผลึกนะครับแบบค่อนข้างละเอียดเนาะนะครับมีโจทย์มีอะไรเต็มหน้ากระดานไปหมดเลยเชื่อมั่นว่าตอนนี้คงกำลังเครียดอยู่นะครับพี่ก็เลยจัดเนื้อหาตัวต่อมาเป็นกระบวนการแยกสารเนื้อเดียวที่ ดูชิลๆมากขึ้นนะครับแต่ก็ยังอาศัยหลักการแล้วก็เหตุผลที่ไม่ได้สลับซับซ้อนที่ไม่ได้สลับซับซ้อนเกินไปนักมาให้คั่นรายการก่อนที่เราจะไปเจอ2ตัวยากข้างหลังต่อนะครับก็เรามาดูตัวนี้กันนะครับเราเรียกว่ากระบวนการการสกัดด้วยตัวทำละลายหรือการทำ solvent extraction นะฮะ solvent extraction นะครับกระบวนการ solvent extraction หรือการสกัดด้วยตัวทำละลายนะครับนะ extract ก็คือการสกัดถูกไหมฮะ solvent ก็ตัวทำละลายนั่นแหละนะฮะเพราะฉะนั้นเราอาศัยหลักการอะไรก็แน่นอน <laughs> หลักการที่เราพูดถึงก็คือหลักการละลายนั่นเองนะฮะก็คือ solubility นะฮะ solubility นะครับนะก็คือความสามารถในการละลายนั่นเองที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ในที่นี้กระบวนการนี้นะครับไม่จำเป็นที่ต้องสารของเรานั้นจะต้องเขาเรียกว่าอะไรจะต้องเป็นอยู่ในรูปของสารละลายไม่จำเป็นนะอาจจะแยกสารที่เป็นของแข็งกับของแข็งนะฮะหรือของเหลวกับของเหลวปนกันก็ได้นะฮะบางคนบอกว่าเอ๊ะของแข็งของแข็งปนกันแล้วเป็นเนื้อเดียวมีด้วยเหรอจริงๆมันไม่ค่อยมีฮะแต่ส่วนใหญ่บางทีมันมองยากนะครับยกตัวอย่างเช่นมีทรายผสมกับน้ำตาลแดงอย่างเงี้ย นะฮะก็อาจจะเริ่มดูยากแล้วว่าเอ๊ะตกลงเกรดไหนเป็นทรายเกรดไหนเป็นน้ำตาลแดงกันแน่นะครับเพราะฉะนั้นกระบวนการวิธีการสกัดเหล่านี้คืออะไรคือวิธีไหนยังไงเราทำแบบนี้ครับสมมติพี่กิตยกตัวอย่างเช่นเอาเมื่อกี้เลยนะฮะก็คือเป็นทรายนะฮะเป็น sand กับน้ำตาลนะกับ sugar นะฮะที่ผสมกันอยู่เป็น brown sugar แล้วกันนะน้ำตาลแดงนะภาษาอังกฤษว่า brown sugar นะฮะคือมันผสมกันอยู่เป็นกองกอง นะฮะเป็นกองกองแบบนี้มาคือเราก็ไม่รู้ฮะว่าเอ๊ะตกลงอะไรมันผสมกันอยู่กันอย่างไงยังไงบ้างนะครับพี่ก็เลยนำเอาตรงนี้มาใส่ในบีเกอร์นะครับมาใส่ในบีเกอร์นะครับเสร็จแล้วก็ดูความสามารถในการละลาย นะครับเรารู้ว่า sand หรือทรายนั้นไม่ละลายในน้ำแต่ brown sugar หรือน้ำตาลทรายแดงนั้นสามารถละลายในน้ำได้พี่ก็เลยเทน้ำใส่ลงมา เยอะขนาดไหนก็มากเกินพอครับคือ excess คือใส่ให้มันละลายได้แบบเกลี้ยงเลยนั่นเองนั่นเองก็คือละลาย brown sugar ละลายน้ำตาลแดงได้สมบูรณ์แบบนะครับนั่นเองก็ใส่ให้เยอะที่สุดฮะเท่าที่เราใส่ได้นั่นแหละนะครับทีนี้พอคนชึบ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 พอใส่น้ำชึบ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 คนปั๊บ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 สิ่งที่เกิดขึ้นจากภาพนี้ขออนุญาตลากมานี่นะเราจะได้เป็นบรรทัดเดียวกันเนาะนะฮะก็คือมันก็จะกลายเป็นเหลือแค่นี้ครับมีสารละลายน้ำตาลนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะเรียกเป็นน้ำเชื่อมก็โอเคนะฮะและอีกอันนึงก็คือเหลือเป็นทราย ถูกป่ะอันนี้คือตอนนี้ brown sugar ของเราอยู่ในสารละลายเรียบร้อย Brown sugar อยู่ในรูปของ กับน้ำนะฮะกับ water รวมกัน ก็คือในรูปของ solution เป็นสารละลายอยู่ นะฮะแล้วตัวนี้ก็คือ sand ก็คือทรายที่ไม่มีใครทำอะไรด้วยนั่นเองนะฮะดังนั้นหลังจากนั้นก็เอามากรองถูกไหมครับ นะเอามา filtrate นะเอามา filter filtrate fil อะไรก็แล้วแต่นะไม่รู้รูป verb เป็นไงนะฮะสิ่งที่ได้ออกมาจากรูปตรงนี้ก็คือเราก็จะได้เป็น brown sugar solution แบบบริสุทธิ์ แล้วก็มี sand ออกมานะครับบางคนบอกเอ๊ะอย่างนี้พี่กิตสุดท้ายผมจะเอา brown sugar ออกมาได้ไง ก็แน่นอนว่าเราก็จะลากอีก้อนนี้ไปทำ evap เห็นไหมฮะมาละ ไปทำ evap ต่อไปทำการระเหยแห้งต่อเพื่อจะเอา brown sugar ออกมาจากน้ำนั่นเองนะครับนี่คือกระบวนการการสกัดด้วยตัวทำละลายน้องๆจะเห็นได้ว่าจาก scheme ที่พี่กิตวาดให้ดูในที่นี้เนี่ยนะครับอาศัยหลักการแค่หลักการตัวเดียวเองก็คือใช้ solubility ถูกป่ะใช้ความสามารถในการละลายของสารที่มีความแตกต่างกันนะครับมีความแตกต่างกันนะต้องแตกต่างกันอย่างชัดเจนคือตัวหนึ่งละลายและตัวหนึ่งต้องไม่ละลายนะคือไม่ใช่ตัวหนึ่งละลายได้ตัวหนึ่งละลายได้น้อยนะฮะถ้าอย่างนั้นก็อาจต้องเอาไปละลายก่อน แล้วก็ไปต่อที่กระบวนการตกผลึกก็คือ recrystallize อีกทีหนึ่งเหมือนข้อเมื่อกี้นี้ก็คือดู A กับ B แยกกันยังไงงั้นนะฮะก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่ากระบวนการเบื้องต้นลักษณะแบบนี้เราเรียกว่า solvent extraction นะฮะกระบวนการนี้อาจจะไม่ได้มีแค่นี้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าก็อาจจะมี อาจจะเป็นสารที่อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ นะพี่ขออนุญาตยกเป็นสารตัวอย่างนะฮะอย่างเช่นเป็นพวกน้ำมัน หอมระเหยต่างๆนะซึ่งต้องเป็นน้ำมันหอมระเหยสิพวกน้ำมันต่างๆ ถ้าในนี้ในหนังสือเนี่ยพี่เขียนว่าเป็นพวกกลุ่มของน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันอะไรเงี้ยนะฮะก็สามารถใช้วิธีการนี้ได้ คือพวกนี้มันอยู่ใน natural product ก็คืออยู่ในสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติก็จะปนๆกันมา มีหลายตัวถูกไหมฮะทีนี้ ถ้าเราจะสกัดน้ำมันออกมาเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้สารตัวทำละลายที่มีความสามารถในการละลายพวกน้ำมันได้นะครับซึ่งตามหลักการนะฮะตามหลักการเนี่ยเรามีหลักการตรงนี้ว่า หาที่เขียนก็คืออาศัยหลักการ like dissolve like นะครับคำนี้เกินหลักสูตรนะครับของเด็กม.ต้นนะฮะต้องย้ำแบบนี้นะครับแต่บางคนหนังสือบางเล่มเขียนละนะครับก็ทะลึ่งหน่อยนะครับนะฮะจริงๆก็ไม่ถือว่าทะลึ่งหรอกนะฮะแต่ว่าคำนี้มันก็อยู่ตอนม.4 อ่ะเรื่องพันธะเคมีอ่ะนะครับแต่ก็พูดได้ครับพี่จะพูดตรงนี้ก่อนบางคนบอกหนูก็พูดได้ like dissolve like นะฮะก็พูดในอธิบายให้ฟังได้คร่าวๆว่า ความหมายของ like dissolve like หมายถึงสารที่มี เหมือนกันก็ละลายได้ด้วยกันได้นะครับไอ้เหมือนกันคือมีอะไรที่เหมือนกันกระซิบบอกเราตรงนี้ก็คือมีสภาพขั้วที่เหมือนกัน นะครับวันนี้ยังไม่รู้สภาพขั้วคืออะไรช่างมันแต่รับรู้อย่างหนึ่งว่าน้ำมันมีขั้ว โอเคไหมน้ำมันมีขั้วเพราะฉะนั้นสารที่มีขั้วกับน้ำก็สามารถละลายกับน้ำได้อย่างเช่น brown sugar เงี้ยมีขั้วนะครับก็ละลายกับน้ำได้ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเป็น EX ในที่นี้พวกน้ำมันปาล์มน้ำมัน ทานตะวันอะไรเงี้ยพวกนั้น มันเป็นสาร ที่ไม่มีขั้วเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วมาจัดการเพราะฉะนั้นตอนแรกสุดเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของสารผสมนะฮะเป็นสารเนื้อเดียวที่ผสมกันในรูปของ natural product นี่ใช้อะไรดี ปาล์มนะ palm oil นะ palm oil กับ natural product ที่ปนกันอยู่ นะฮะ คือจริงๆ palm oil ก็เป็นหนึ่งใน natural product ที่อยู่ในน้ำมันปาล์มอยู่ใน ต้นปาล์มหรืออะไรเงี้ยนะครับพอเราเอามาปุ๊บมันก็จะได้เป็น natural product คือเป็นของเหลวแบบเนื้อเดียวออกมานะครับเสร็จปุ๊บในนี้มันจะมีทั้งตัวที่มีขั้วและไม่มีขั้วอยู่นะครับเราก็เลยเทสารที่เป็น non polar ลงไป เรียกว่าสารไม่มีขั้วนะครับตัวทำละลายที่ไม่มีขั้วโดยทั่วไปตัวนี้นิยมใช้ที่สุดนะครับในห้องแลบก็คือใช้เฮกเซน นะก็รู้จักชื่อไว้หน่อยเนาะ นะฮะเฮกเซนนะครับเฮกเซนใส่ลงไปปุ๊บนะฮะแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าโดยทั่วไปเราไม่ได้มาเขย่าในบีกเกอร์แต่เราจะเขย่าลงไปจะเททั้งเซตในนี้จะเททั้งเซตในนี้ลงไปที่กรวยแยกคุ้นเคยดีเนาะ นะฮะจะเททั้งหมดตรงนี้ลงไปในกรวยแยกนะครับก็คือในseparating funnel นะฮะพอเทใส่ปุ๊บมีการเทสาร2ตัวไปเขย่าเขย่าปุ๊บทิ้งไว้แป๊บนึงก็จะเกิดการแยกชั้นแล้วก็เหมือนเดิมอะฮะจะเอาข้างล่างก็เทลงก็เอาก็เปิดฝาลงเปิดก๊อกลงถ้าจะเอาข้างบนก็เอาออกจากข้างบนอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการที่เราใช้งานของกรณีของเหลวกับของเหลวที่ปนกันโดยใช้วิธี solvent extraction นะครับสองวิธีนี้ ไม่ได้มีความแตกต่างกันย้ำนะสองวิธีนี้ไม่ได้มีความแตกต่างกันสองวิธีนี้เหมือนกันก็คือเราอาศัยหลักการละลายนะครับที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนย้ำนะฮะละลายกับไม่ละลายนะครับนะก็ จะสามารถแยกได้จะเห็นได้ว่าตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นของแข็งกับของเหลวที่ปนกันเพื่อต้องมากรองตัวนี้เปลี่ยนเป็นของเหลวกับของเหลวที่ไม่รวมตัวกันก็คือเป็นแยกชั้นนะฮะก็เอามาตรงนี้กัน นะฮะแค่นั้นเองนะคือไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ทำอะไรวิลิศมาหรามากมายนะก็แค่เปลี่ยนจากเนื้อเดียวเป็นเนื้อผสมแล้วก็มาแยกด้วยวิธีการเนื้อผสมนะครับพี่มีคำนำเสนอตรงนี้นิดนึงฮะนะมีคำตรงนี้นิดนึงในหนังสือก็จะมีพูดอยู่นิดหน่อยนะครับก็คือคำว่า phase นะฮะรู้จักคำว่า phase ไหมฮะ phase นะครับภาษาไทยใช้คำว่าวัฏภาค นะครับวัฏภาคนะฮะวัฏภาคเวลานึกถึงวัฏภาคนึกถึงตะภาพนะครับไม่เกี่ยวคนละอย่างกันนะฮะวัฏภาค นะฮะวัฏภาคคำว่าวัฏภาคคืออะไรเอ๊ะต่างจาก state ไหม นะฮะนะคำว่า phase กับคำว่า state ต่างกันไหม state คือสถานะถูกไหม state คือสถานะคำถามนะฮะถ้าเป็นอย่างเช่นอันนี้ ทรายกับสารละลายน้ำเชื่อมนะครับเป็นกี่สถานะครับเราก็จะตอบกันเสียงดังเลยว่า2สถานะคือมีของแข็งกับของเหลวถูกป่ะก็คือมีสารละลายน้ำตาลเป็นของเหลวแล้วก็มี ทรายเป็นของแข็ง นะฮะ ถามว่ากี่เฟส นะครับวัฏภาคหมายถึงชั้นสารที่ไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกัน โอเคนะชั้นสารที่ไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับคือพูดง่ายๆว่า ระบบ ที่ไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเรียกว่าวัฏภาคเรียกว่าเฟสนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ กรณี brown sugar กับทรายเราบอกว่ามี2 state และ2 phase โอเคเปล่า2 phase นะฮะนะ2 phase phase ทรายกับ phase สารละลาย โอเคไหมมันไม่ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนี่ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้ นะครับระหว่างน้ำมันปาล์มกับ natural product อื่นๆนะครับ มีกี่สถานะครับมีอยู่1สถานะถูกไหมครับบางคนบอกไอ้บ้าแล้วชูไว้2ทีแต่ต้นมันติดเมื่อกี้มามี1สถานะคือมีของเหลวเท่านั้น มีของเหลวเท่านั้นแต่มีกี่เฟสครับ มี2เฟสใช่ไหมครับมี2เฟสก็คือเฟสของไม่รู้อะไรข้างบนเนาะพี่ก็จำไม่ได้นะมีเฟสของน้ำมันปาล์มกับมีเฟสของ natural product จบ โอเคไหม แค่นี้แหละครับ นะฮะนะบางคนบอกเอ๊ะตรงนี้พี่กิตเพิ่มนิดนึงถ้าเราแยกแล้วเนี่ยใส่เฮกเซนไปสกัดน้ำมันปาล์มออกมาแล้วเนี่ย นะฮะเอ๊ะสุดท้ายน้ำมันปาล์มกับเฮกเซนก็ผสมกันดิใช่ไหมใช่คือสมมตินะสมมติมันอยู่ข้างบนอ่ะมันมักจะมีจุดมีความหนาแน่นต่ำเนาะอันนี้ก็คือเป็นตัวที่เราต้องการ นะครับแล้วก็ตัวนี้มาอีกทีหนึ่งก็อาจจะต้องเอามาระเหย solvent ทิ้งก็ไม่ต่างฮะก็เอามา จะเรียกว่า evap ก็พอไหวนะคือก็จะเรียกว่า evap ก็ได้แต่ว่าก็ไม่ใช่ evap แบบเกลี้ยงอ่ะ คือเอามาระเหยอุ่นๆหน่อยให้มันพอเฮกเซนไปอ่ะนะครับคือต้องเป็น evap ที่รักษาอุณหภูมิไว้เพราะว่าปกติพวกน้ำมันปาล์มพวกนี้จะมีจุดเดือดค่อนข้างสูงนะครับก็คือประมาณสัก120อะไรอย่างเงี้ยแต่พวกเฮกเซนเนี่ยอุณหภูมิจุดเดือดมันจะประมาณสัก พี่จำตัวเลขละเอียดไม่ได้ด้วยนะแต่ว่าจำได้ว่าน้อยกว่านะน้อยต่ำกว่า100อ่ะนะครับเพราะฉะนั้น อย่างในกรณีนี้เนี่ยเราอาจต้องเป็น evap ที่ไม่ใช่ไปใส่ชามกระเบื้องแล้วให้ความร้อนแบบโอ้โหแบบบุฟเฟ่นะแบบใส่เต็มที่อย่างเงี้ยก็คงไม่ใช่แต่กระบวนการ evap ในลักษณะแบบนี้อาจต้องมีการควบคุมอุณหภูมินะครับก็เขียนว่ามี temp control นะฮะมีการควบคุมอุณหภูมิเอาไว้ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้ นะโอเคเนาะมี temp control อยู่มี temperature control ก็คือมีการควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมก็จะสามารถ evap ไปเฉพาะตัว ทำละลายอย่างเฮกเซนได้นะครับส่วนน้ำมันปาล์มก็ยังคงอยู่นะครับอันนี้ก็ ทำตรงนี้เนาะนะแล้วก็มี phase กับ state นะครับนะในนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องที่เพิ่มเติมมานิดนึงเพื่อว่าให้มันดุนกันแล้วก็จะได้มีเนื้อหาเยอะนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวเรื่อง solvent extraction มันจะน้อยเกินไปนิดนึงสำหรับการทำเป็น1เทปเนาะโอเคนะครับพี่กิตทิ้งข้อมูลมาให้จดเหมือนเคยนะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะใครอยากจะจดก็จดลงไปแต่อ่านให้เข้าใจฟังให้รู้เรื่องก่อนนะครับแล้วอยากจะจดอยากจะดูตัวอย่างอยากจะอะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับโอเคนะฮะนี่คือเรื่อง solvent extraction เดี๋ยวจะไปต่อกันที่เรื่องต่อไปนะครับเชิญครับ